ครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับอ่านี่เป็นหนึ่งคลิปพามาชมนะครับ ต่อ ประดู่ป่านะครับ นี่ อายุเฉลี่ยคร่าวๆนะครับ มีออกภูพรแล้วนะครับ มีปีก ลาก นะครับขนมาตั้งไว้ เอากระพี้ออกหมดแล้วนะครับ แต่แกมาตั้งตากฝน อันนี้ผมเอามีดมา ดูนะครับนี่ ประดู่ป่า อายุเฉลี่ยนะครับ น่าจะร่วมสองร้อยปีนี่ มาชมกันดูนะครับนี่เผื่อใคร ไม่เคยเห็นนะครับนี่ ใหญ่นะครับตออย่างใหญ่เนี่ย สามคนโอบ ครับ ดูก็รู้เลยนี่ราก ดาหญ้าให้ก็ ตั้งเป็นประธานเลยนะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยปีนะครับผม ตอประดู่ป่านะครับผม โอเคนะครับใครสนใจทักมาครับผม ที่นี่กบินทร์บุรีครับผม สวัสดีครับ